สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 2 นะครับผมหลุดไปนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับตารางมานะครับผม 6 4 นะครับผม เลขที่ออก 4 4 4 6 6 9 นะครับผม 4 4 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 4 6 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 6 6 9 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แอดมินจับในตารางผิดนะครับผม จับได้ 3 ได้ 7 ได้ 2 นะครับผม 6 กับ 4 แอดมินไม่ได้จับนะครับผม ชุด 3 ตัวเน้น 6 5 4 สลับตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 7 นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับในตารางนะครับผมจะมี 4 5 1 9 6 2 นะครับผม มินให้อยู่ที่ 4 นะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม4 9 6 สำหรับ 4 4 1 4 3 4 5 แล้วก็48นะครับผม สำหรับ9นะครับผม9ก็จะมี91 92 95แล้วก็97นะครับผม สำหรับ6ก็จะมี61 62 65 68นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมมี42 93แล้วก็67เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผม เบิ้ล44 99แล้วก็66นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตาราง1ชุดนะครับผม ที่ไม่ได้จับคู่นะครับผมคือ512นะครับผมชุด3ตัว548 968 397 841 แอดมินจะสรุปให้นะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่7นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่4นะครับผมเม็ดเดียวคือ4นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็9คือตัวรองนะครับผม9กับ6ตัวรองนะครับผม สำหรับเด่น4นะครับผม แอดมินเน้นให้43 45 48ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ9นะครับผม92 97 95ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ6 61 65 68ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี42 93และก็67ชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ล9966สำหรับชุด3ตัวนะครับผม512คือตัวเน้นนะครับผม548 961แล้วก็841นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ